แหนแดงเนี่ยเขาจะใส่แค่น้ำแล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ปรับแสงให้ได้ตามที่เขาต้องการแค่นั้นก็สวยแล้วค่ะแหนมันสิเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้แหละค่ะ ถ้ามันปรับบ่ได้มันจะสีแดง ควรที่จะกางสแลนก่อนเลยอันดับแรก ถ้าเขาโดนแดดจัดดิแหนมันสิเป็นสีแดงจังซี่ค่ะ แล้วเขาก็สีตายไปเลย
เลี้ยงโดนมาเลยครับจั่งสิสามารถตักขึ้นไปขายได้
ประมาณ 7-15 วันค่ะ แล้วก็แหนเขาก็มีอายุคือกัน ประมาณ 15 มื้อเขาสิเบิดอายุ ทุกครั้งที่เฮาโละบ่อเฮาสิต้องมีการเอาปุ๋ยคอกมาลง แล้วก็มันฉีดน้ำส้มควันไม้ค่ะแหนแดงจริงๆแล้วนี่เขาสิมักบ่อดินค่ะ เพราะว่าเขาสามารถดูดสารอาหารได้ตลอดเวลา เขาสิขยายตัวเร็วกว่าบ่อพลาสติกค่ะบ่อพลาสติกนี่ใช้เวลา7มื้อ อันนี้สิใช้เวลาประมาณ 4-5 มื้อ ตอนนี้บ่พอขายค่ะ จะขยายต่ออยู่ถ่าเกี่ยวข้าวก่อน
ครับ
<laughs> อันนี้คือเราสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลย เพราะว่ามันสิบ่ช้ำหลายค่ะ ลูกค้าเขาก็สิเลี้ยงต่อได้เลย ตอบโจทย์สำหรับชีวิตที่อยากอยู่บ้านเลย
ครับสวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ EP นี้ผมอยู่ที่ฟาร์มพัชราแหนแดงนะครับเป็นฟาร์มของพี่แพทนะครับเพิ่นมีการเลี้ยงแหนแดงเพื่อสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวอย่างไรเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทจ้า ชื่อแท้ชื่อพัชราเสโสจ้า
ตอนนี้เราอยู่ไสครับ
ตอนนี้อยู่บ้านโนนทองค่ะ หมู่ 1 ตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ฟาร์มพัชราแหนแดงค่ะ
ครับพี่แพทครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เสียพี่แพทนะครับพาย่างชมในสวนหรือว่าในฟาร์มเขาว่ามีการเลี้ยงแหนแดงแบบใดแน่นะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่โซนไหนครับนี่
ตอนนี้เขาอยู่โซนของบ่อปูค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เป็นแหนแดงของที่เลี้ยงไว้สำหรับปูให้ปูกินค่ะ
ครับ
เป็นบ่อดิน
เราทางหลังเหรอครับ
ข้างหลังนี่สิเป็นแหนแดงที่เลี้ยงไว้สำหรับขายค่ะ
อ๋อมีจากบ่อครับท่าน
มีประมาณ10บ่อค่ะสิมีทั้งแบบบ่อดินแล้วก็แบบที่เป็นผ้าพลาสติกรองพื้นค่ะ
ครับผมที่ผมเห็นผาสแลนนี่คือยังไงครับ
มันเป็นการที่เขาลดแสงที่จะ ลงหาแหนแดง เพราะว่าแหนแดงเขาจะชอบแดดแค่ 70% ค่ะ
ครับผม การเลี้ยงแหนแดงนี่เลี้ยงยากครับ
บ่ยากเลยค่ะ เลี้ยงง่ายมากๆเลย
เลี้ยงจังไดครับ
แหนแดงเนี่ยเขาจะใส่แค่น้ำแล้วก็ดิน แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ แค่นั้น แล้วก็เราก็ปรับแสงให้ได้ตามที่เขาต้องการ แค่นั้นก็สวยแล้วค่ะ
ครับ เบิ่งจังไดครับว่าปรับได้หรือบ่ได้นี่
แหนมันจะเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
ถ้ามันปรับบ่ได้มันจะแสสีแดง
อ๋อเขาเบิ่งที่แหนบ่ครับ
ค่ะ แมนค่ะดูที่ใบเขา
ถ้าแหนมันสีออกสีแดงๆเนี่ยก็แสดงว่าต้องหาน้ำมาคุมหรอสิป่ะ
ค่ะ แมนค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าตั้งต้นก็คือควรที่จะกางสแลนก่อนเลยอันดับแรกค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางหลังอันใดที่เลี้ยงที่แรกครับ บ่ใด
บ่อนี่ค่ะ บ่อนี่คือบ่อแรก
อ๋อครับเดี๋ยวเราสิย่างให้เบิ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นมากเลยครับคือได้มาเลี้ยงแหนแดง
เลี้ยงบ่อนี่เพราะว่าตั้งใจสิให้เป็นอาหารของปู
ครับ
ค่ะ ที่นี่ ให้อาหารแล้วมันยังเหลือค่ะเขาก็เลยลองขายเบิ่ง
ครับ อ๋อ
ที่นี่พอขายแล้ว รู้สึกว่าตลาดเขาต้องการหลาย
ครับ
ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ขยายบ่อต่อไปเรื่อยๆค่ะ
คือว่ามีสแลนคือหมู่ครับ
อันนี้บ่อใหม่ที่เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มที่สิเอาแหนลงค่ะก็เลยยังบ่ได้กางสะเลนนี่ลักษณะก็คือว่าถ้าเขาโดนแดดจัดนี่แหนมันสิเป็นสีแดงจังซี่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ แล้วเขาก็สิตายไปเลยถ้าแดดจัดเกินไปค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้มันสิสีแบบสีน้ำตาลหน่อยๆเนาะครับ
แม่นค่ะ
กับพวกอยู่ในห่มมันก็สิเป็นสีเขียวๆแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อเลี้ยงเที่ยวหนึ่งนี่หรือว่า เลี้ยงรอบหนึ่งนี่เราสิตักได้ประมาณจักกิโลครับ
ถ้ารวมทั้งบ่อข้างในแล้วก็ข้างนอกได้ทั้งเบิด300-400 กิโลค่ะ
อ๋อเจ้าจังอัน
ค่ะ
ไอ้ข้างหลังเนี่ยครับประมาณจักกิโลครับ
เฉพาะบ่อนี่สิอยู่ประมาณ10-20 กิโลค่ะอยู่ที่ว่าเราสิปล่อยให้เขาหนาแน่นได้เท่าใดตอนนี้ก็
ครับ อืม
ขนาดนี้คือตักได้แล้วค่ะ
ครับเลี้ยงโดนมาเลยครับจั่งสิสามารถตักขึ้นไปขายได้
ประมาณ7-15 วันค่ะแล้วก็แหนเขาก็มีอายุคือกัน
อ๋อ ครับ
สมมุติว่าเราเริ่มปล่อยจั่งบ่อนั่นพอเราปล่อยแล้วเนี่ยประมาณ15มื้อเขาสิเบิดอายุหมายถึงเขาจะแดง
อืม ครับ
ค่ะแล้วเขาก็จะจมลงเพื่อที่จะผุดขึ้นมาใหม่ ค่ะ
อืมครับผม เดี๋ยวผมสิย้ายไปเบิ่งทางหลังเนาะครับเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือโซนที่มันถูกแดดน้อยเนาะครับเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นสีเขียวๆ
ค่ะ
เบิ่งจั่งใดครับว่าหนาหนาส่ำใดหรือว่าบางส่ำใดจั่งซี้ไหมครับ
อันนี้ถือว่าหนาค่ะอันนี้คือเขาหนาแน่นแล้ว เขาจะต้องรีบตักออกแล้วค่ะเพราะว่ามันสิแหย่กันเกินไป
ครับ อืม
ค่ะเพราะว่าถ้าแหย่กันเกินไปเนี่ย
ครับ
มันสิเฮ็ดให้ แหนมันมีจำนวนหน่อยนะคะเขาก็ต้องตักขายเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่ได้นะคะสำหรับฟาร์มเขาเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
คือรากมันยังบ่ยาวต้องยาวกว่านี้อีกประมาณเท่านี้ค่ะ
อืม
จั่งสิขาย
มี ครับมีตัวอย่างบ่ครับที่มันยาวๆบ่
เออน่าสิเป็นบ่อพุ่นนะคะ
ครับผมเราจะย่างไปเบิ่งก็ได้
จ้าเดี๋ยวค่อยย่างไปเบิ่ง
การดูแล บ่อแหนแดงนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
การดูแลเนี่ย บ่ยากค่ะหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราโละบ่อเราสิต้องมีการเอาปุ๋ยคอกมาลงค่ะตามจำนวนของแต่ปริมาณของบ่อแล้วก็ หมั่นฉีด น้ำส้มควันไม้ค่ะเพราะว่าแหนพวกเนี้ยหนอนผีเสื้อเขาจะชอบสมมุติว่าลงปุ๊บนี่แดงพึบ2
อืม ครับ
วันตายหมดทั้งบ่อเลย
อ๋อครับ
ใช่ค่ะเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้แค่นั้นนะคะบ่ได้ดูแลอย่างไรแล้วก็พยายามเอาน้ำเติมใส่แค่นั้นค่ะ
ครับ อืม ครับบ่อเลี้ยงเนี่ยเรามีการเตรียมจั่งใดครับขนาดเท่าใดจั่งซี้ไหมครับ
อยู่ที่พื้นที่ได้เลยค่ะ
ครับ
ว่าเราอยากปลูกขนาดเท่าใดอันนี้คือขุดตามขนาดของผ้าใบซื่อๆค่ะผ้าดำเนี่ยค่ะ
อืม ผ้าดำเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็ขุดตามขนาดแล้วเราก็ลง
อ๋อครับ ขุดลึกบ่ครับหม้องนี้
แล้วเราก็ลงดิน
ขุดไปลึกบ่
บ่ลึกค่ะ อันประมาณหัวเข่าค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ใส่ดินประมาณนี้
อ๋อต้องมีดินอยู่ในอั่น
ค่ะ
บ่อนำ
ใช่ค่ะต้องมีดินนำเพราะว่า
ครับ
แหนแดงเป็นพืชที่ยั่งดิน
ครับ
เขาจะหยั่งรากลงไปในดิน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอก
ครับ
แต่ว่าก็มีบางคนที่เพิ่นเลี้ยงแบบเพิ่นบ่ใส่ดินแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยคอก
ครับ
ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจั่งซี้ค่ะ
อืม
ก็ได้คือกันแต่ว่าแหนสิบ่แข็งแรง
ครับ
รากเขาจะบ่แข็งแรงคือจั่งเราเลี้ยงใส่ดิน
บ่อของพี่เนี่ยใส่ขี้งัวขี้ควายนี่อาทิตย์หนึ่งประมาณจักเทื่อครับ
เฉพาะตอนที่โละค่ะ
เฉพาะตอนนี้โล
โละหมายถึงเราตักออกเบิดค่ะแล้วเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยคอก
อืมครับ
แล้วเราก็เอาน้ำลง แล้วก็
ใส่หลายบ่ครับ
ลงแหน บ่หลายค่ะสำหรับบ่อนี่ใส่ประมาณถุงหนึ่งถุงครึ่งค่ะ แล้วเราค่อยๆเติมเอาค่ะ
ครับ
มันบ่มีสูตรสำเร็จเพราะว่าเราต้องเบิ่งว่าแหนของเรามันเป็นจั่งใดค่ะ
โซนนี้ก็สิบางหน่อยนะครับ
จ้า อันนี้
อันนี้เพิ่งตักไปบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่ค่ะ อันเวลาตักเราสิตักสลับ ตักไล่มาเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าเขาเพิ่งจะเริ่มแตก นี่มันสิบ่คือบ่อเมื่อกี้ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกแหนอ่อน
อืม นะครับขอเบิ่งใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
นี่แหนอ่อน
ค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นจั่งใดครับ
แหนอ่อนจะมีลักษณะคือ นี่ค่ะ มันยังเป็นแฉกอยู่ อย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวขอเบิ่งใกล้ๆนะครับ
แล้วราก ค่ะ อย่างนี้ แล้วรากเขามีแค่นี้ค่ะ
อืม คือห่างยังหน่อยวะเถาะแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ประมาณจักมื้อครับเนี่ยอายุประมาณจัก
อันนี้ประมาณ3 ถึง 4 มื้อค่ะ
3-4 มื้อแม่นบ่ครับ
มันก็ระบุบ่ได้ชัดๆ เพราะว่ามันเกิดจากการแตก ที่
อืม
จั่งบ่อนี่เขาปล่อยแค่นี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยปริมาณเนี่ย
มันขยายของมันเอง
ใช่ ทั้งหมดนี่คือการขยายของเขาทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
จ้ะ ประมาณ5 มื้อค่ะ
แสดงว่าเลี้ยงนี่ก็บ่ยากคือกัน
บ่ยากค่ะ แต่ว่าก็มีคนที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วเพิ่นก็ว่า มันคือบ่ติดมันอิหยังมันปัญหาหลายอย่างคือกันค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็แล้วเกี่ยวกับพื้นที่คือจั่งว่านั่นล่ะ
ครับ
เรื่องแสงเรื่องดินสำคัญค่ะ
อืมเลี้ยงที่แรกนี่ไปเอามาแต่ไสครับพันธุ์
อันแฟนสั่งมาทางออนไลน์ค่ะ
อ๋อครับ
ถุงละโลละ100
คือได้
สั่งมา2 โล
อ๋อที่แรกคิดว่าจั่งใดครับคือได้ไปเอามาเลี้ยง
เพราะว่าสิเลี้ยงปูค่ะ
เลี้ยงปู
ใช่ค่ะก็เลย
อ๋อ
ตอนแรกไอ้เลี้ยงปูนี่คือเลี้ยงอยู่ท่าพระค่ะ ตอนแรก
ครับ
เฮ็ดบ่อดินน้อยๆบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็เลี้ยงแหนแดง2 โล แล้วแฟนก็เลยเอามาขยายไว้นี่ เพราะว่าสิเลี้ยงตรงนี้ ตรงนี้ลงปูไว้หลาย
ครับ ที่แรกตั้งใจว่าสิเลี้ยงให้อีปูกินแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อบัดนี้ก็เลย
ที่นี่จะเอาอันนี้ไว้เสริมเป็นรายได้เสริมค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นรายได้หลักแล้ว
<laughs> แสดงว่านี่ขายดีกว่าแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ เพราะว่าเขาผลิตได้เยอะเด้
อืม
จ้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาสามารถตักขายได้แล้วค่ะถ้าเขาดูแลดีๆเนาะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
แล้วการดูแลนี่แต่ละมื้อนี่ต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
แต่ละมื้อนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อ๋อเฮ็ดแต่ที่แรกกันบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะอย่างมากก็คือเราต้องมาฉีดน้ำส้มควันไม้2 ถึง 3 มื้อต่อครั้ง
ครับ
แล้วก็หมั่นดูแลน้ำเขาค่ะบ่ให้น้ำแต่ว่าก็บ่มีปัญหาว่าน้ำอันนี้คือเขาติดดินเลยนะคะ
อืม ครับ
คือน้ำบ่พอก็บ่เป็นหยังบ่ตาย
อืม
จ้ะเราสูบน้ำใส่เขาก็สิฟูคือเก่า
ครับ แล้วเวลาตักจั่งซี้เราตักออกหมดบ่ครับ
ตักเบิดค่ะ
ตักหมด
ตัก
ทั้งบ่อเลยบ่ครับอ๋อ
แม่นค่ะ ตักหมดทั้งบ่อเลยแล้วก็เราก็เหลือไว้นิดหน่อย เพื่อที่สิให้เขาขยายต่อค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณ 3-4มื้อก็ขึ้นเขียวจั่งซี้แล้วค่ะ
อืมครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นแหนอ่อนอยู่
เดือนหนึ่งเฉพาะโซนนี้นี่ได้ประมาณจักกิโลนะครับที่ถามไปเมื่อกี้
เฉพาะโซนนี้นะสิได้ประมาณ100กว่าโล
ครับ
150 160อะค่ะ
เขาขายกันโลจักบาทครับ
โลละ80 บาทสำหรับแหนแดงไอ้ฟาร์มนะคะ ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นแหนแดงพันธุ์ธรรมชาติเขาก็จะขายถูกกว่านั้น เพราะว่าเขาบ่ได้ลงทุนอิหยังค่ะเขาบ่ได้
อ๋อครับ
ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือเราบ่ได้ดูแลแบบนี้
อืม คุณภาพมันต่างกันบ่ครับ
แม่นค่ะ อยู่ที่มันสิมีเรื่องรากเขาก็จะแข็งแรงใบก็จะแข็งแรงค่ะ ขนส่งไปเขาสามารถเลี้ยงได้เลย
อืม
นอกจากลูกค้าสิเฮ็ดบ่เป็นคือเอาใส่ร่มเกินไปหรือว่าแดดเกินไปจั่งซี้ค่ะ
ครับ นอกจากโซนนี้เรามีโซนอื่นอีกบ่ครับที่เลี้ยง
ก็จะมีโซนนั้นแล้วก็ทั้งพู้นค่ะ แต่ว่ามันสิบ่ค่อยงามปานนี้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่ะโซนพุ่นคือ หมายถึงว่ามันขายดีแล้วบ่ครับก็เลยขยายให้ฟังก่อนบ่
อยู่ อ๋อแม่นค่ะ ตอนนั้นเป็นหน้าฝน แล้วตรงนั้นมันสามารถเลี้ยงได้แม่ก็เลยเอาลองไปปล่อยเบิ่งปรากฏว่าข้างในนี่เกือบ200โลค่ะ
อ๋อครับ
แหนแดงสิจริงๆแล้วนี่เขาสิมักบ่อดิน
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถ ดูดสารอาหารได้ตลอดเวลา มันบ่คืออันนี้คือเขาจำกัดดินแค่อยู่ในนี่
อืม ครับ
ค่ะมันก็เลย
อ๋อ
โตเร็วพร้อม
ครับแสดงว่าอันนั้นเป็นบ่อดินอันนี้เป็นบ่อพลาสติกเนาะ
แม่น ค่ะ
พลาสติกที่เตรียมกันมาเนาะครับอ๋อครับเดี๋ยวให้พี่พาไปฟังนั่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือเป็นโซนบ่อดินนะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ค่ะ
การเลี้ยงบ่อดินแตกต่างกับการเลี้ยงบ่อพลาสติกจั่งใดครับ
บ่อดินเลี้ยงคือกันเลยค่ะ
เลี้ยงคือกันเลยบ่ครับ
เลี้ยงคือกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเขาสิขยายตัวเร็วเร็วกว่าบ่อพลาสติกค่ะ
อืม ครับ เร็วกว่านี่เร็วกว่าหลายปานใดครับ
บ่อพลาสติกนี่ใช้เวลา7มื้ออันนี้สิใช้เวลาประมาณ4-5มื้อ
อ๋อเครื่องต่อเครื่องเลยต่อกัน
ใช่ค่ะ เกือบครึ่งต่อครึ่งเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็เขาสิขยายเร็วแล้วก็ รากสิหนากว่าของพลาสติก
อืม
ค่ะ
พี่คิดว่าเป็นนำหยังครับคือได้
คิดว่าเป็นนำดินค่ะเพราะว่าเขาสามารถดึงอาหารจากดินได้หลายค่ะ
เป็นนำดิน ครับ
ค่ะบ่คือบ่อพลาสติกที่เราเอาใส่แค่ปริมาณที่เราจะให้เขาเนาะแต่อันนี้เขาสามารถดึงได้เรื่อยๆค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
คือมันเป็นดินธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าแหนแดงนี่สามารถจริงๆแล้วก็สามารถปลูกในดินได้เลย
ครับ
โดยที่บ่ใส่ปุ๋ยคอก แต่ว่า ถ้าเขามีสารอาหารพอค่ะ เพราะว่าแหนแดงมันสิมักไอ้สารอาหาร ถ้าเขาบ่มีสารอาหารเลยเขาก็สิจมตายไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือจั่งบางคนเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเลี้ยงในสระจั่งซี้ถามว่าเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้ค่ะแต่ว่ามันต้องมีสารอาหารเพียงพอ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้ก็ ถ้า เท่าที่ผมคิดก็คือ ปุ๋ยคอกนี่แทบจะบ่ได้ใส่ก็ยังคุณภาพดีแม่นบ่ครับ
ดีค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่นั่นล่ะเพื่อที่สิให้เร่งให้มันทันตามลูกค้าเนาะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี่ขายเดือนหนึ่งเนี่ยมันจักกิโลครับ
นับเป็นรอบค่ะ รอบหนึ่งขายได้ประมาณ400โล
อ๋อ ป๊าด
ค่ะ
รอบหนึ่งนี่ประมาณจักเดือนครับ
รอบหนึ่งสมมุติว่าเราตักเกลี้ยงแล้วนี่ประมาณ3อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เราสามารถตักได้อีกค่ะ
อ๋อ 2 เดือนนี่ได้ประมาณ4เทื่อต่อหั่น
แม่นค่ะ เดือนหนึ่ง 2ครั้ง
อ๋อ เดือนหนึ่ง2ครั้ง
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งหนึ่งหรือ2ครั้งนะครับเดือนหนึ่งอ๋อครับรอบหนึ่ง400กิโลประมาณจักบาทครับได้
ค่ะ คันตกแล้วก็เกือบ2 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน
ต่อเดือนบ่ครับป๊าด
ค่ะ
น่าสนใจครับ <laughs> แทบจะบ่ได้เลี้ยงหยังเลยเนาะ
<laughs> น่าสนใจค่ะ น่าสนใจก็หลายๆธุรกิจแม่นค่ะ จนบ่ได้สนใจอีปูเลยตอนนี้
อืม <laughs> ครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า พี่เพิ่นก็เลี้ยงอีปูเนาะอันนี้คือบริเวณอีปูทั้งหมดเด้ครับนี่ แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะอีปูทั้งเบิดเลย
อีปูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็
ตรงนี้ตั้งใจนี่สิให้เป็นฟาร์มปู
ครับ
ค่ะ ที่นี่พื้นที่นี่มันเป็นเขาเอิ้นหยังเกาะมันเป็นร่อง
ร่อง
เขาก็เลยเอาแหนแดงมาปล่อยให้ปูกินนั่นล่ะ
อืม ครับ
มันก็หลายก็เลยตักไปขายแม่นค่ะ
น้ำมันขังแต่โซนนี้เห็นบ่ครับ
โซนนั้นอีกโซนหนึ่ง
เห็นอันนั้นขายดีก็เลยมาลงฝั่งนี้นำ
ก็ แม่นค่ะก็ปล่อยเล่นๆค่ะ
ครับ
มันผัดได้ผลดีกว่า
<laughs>
เพราะว่าตรงนี้สิได้หลายกว่าฝั่งนู้นอีก
เฮาขายนี่เฮาขายจั่งใดครับ
ขายออนไลน์ค่ะ ส่วนใหญ่สิขายออนไลน์
อืม
ตอนนี้คนกำลังสนใจเพราะว่าแหนแดงมันสามารถเอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นคนที่เพิ่นเลี้ยงปลาไหมคะค่ะ เพิ่นพยายามลดต้นทุน มีคนเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเพิ่นก็มาซื้อไปค่ะเลี้ยงหอยเลี้ยงปูจั่งซี้ค่ะ
ครับอืม ครับ
ค่ะ
นี่ก็เลี้ยงหอยนำแม่นบ่ครับผมเห็นไอ้ไข่หอยนะครับ
แม่นค่ะ <laughs>
แสดงว่าการเลี้ยงแหนแดงนี่ก็สามารถนำไป ให้สัตว์ได้ทุกชนิดเลยแม่นบ่ครับ
เป็นบางชนิดค่ะ อันนี้เท่าที่รู้
ครับ
คือที่เว้าไปนั่นแหละค่ะ ส่วนอันนี้คือเราเอาไปเลี้ยงปุ๊บเนี่ย
อืม
บ่แม่นว่าเราสิได้ซื้อตลอด ถ้าเราเลี้ยงได้เราก็ตักขาย ตักให้เขากินหักให้เขากินจั่งซี้ค่ะ
อืมครับแสดงว่าลูกค้ามาซื้อก็คือเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงเองนำแล้วก็ซื้อไปให้สัตว์เพิ่นนำจั่งซี้บ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะส่วนใหญ่เพิ่นสิซื้อไปเลี้ยงต่อไปปลูกต่อค่ะ
อ๋อ ครับ แนวมันเลี้ยงบ่ยากเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ
แม่นค่ะคันเลี้ยงได้แล้วสิติดใจค่ะ เพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิขาย เหลือก็ขายจั่งซี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าพอขายบ่ครับ
ตอนนี้บ่พอขายค่ะ จะขยายต่ออยู่ ถ้าเกี่ยวข้าวก่อน
ครับ <laughs> อันนี้เท่าที่เห็นก่อนหน้านี้น้ำท่วมแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ ช่วงเมื่อกี้ค่ะ
อืม
ที่น้ำท่วม น้ำก็ท่วมเบิดเลยตรงนี้
ครับ
ค่ะ แต่เขาก็บ่ตายคือเก่า
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับนอกจากอันนี้แล้วมีโซนที่พร้อมที่ตักขายบ่ครับ
มีอีกทั้งหนึ่งค่ะ อยู่ทั้งพุ่น
ครับ ผมพาผมไปเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้อายุประมาณจักมื้อนะครับหรือว่าจักสัปดาห์นะครับนี่
อันนี้ประมาณ7 ถึง 8 มื้อแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะบ่อนี่ โอ้
อืมไอ้คือเป็นบ่อที่พร้อมขาย
ใช่ค่ะ
ครับ
บ่
ลักษณะของบ่อที่พร้อมขายเป็นประมาณใดครับพี่
นี่ค่ะ เขาสิเบิ่งความหนาแน่นของเขาตอนนี้
ครับ
ค่ะ ตอนเขาสิแน่นเอียดจังซี่ เขาก็ลอง
อืม
จับเบิ่ง
ครับ
รากเขาจะเป็นจังซี่ นี่ค่ะ
ครับ
รากเขาจะเป็นสีดำ แล้วก็ยาวอย่างนี้
ผมยก ถือได้บ่ครับนี่อ๋อรากเขาสิประมาณนี้เนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ อันนี้คือเราสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลย
อืม
เพราะว่ามันสิบ่ช้ำหลายค่ะ ลูกค้าเขาก็สิเลี้ยงต่อได้เลย
ครับ
ค่ะ
บ่อนี่ประมาณจักกิโลครับเฉพาะบ่อนี่
บ่อนี่ประมาณ20โลค่ะ
20 โล
ค่ะ
7 มื้อเลยเหรอ20 โล อืมครับผม
ค่ะ ประมาณ20โล
เวลาตักตักยังไงครับ
เราก็ใส่ไอ้
ใส่ อ๋อใส่นั่นบ่ครับ
ค่ะ แล้วเราก็ตักใส่ตะกร้า
อืม
แล้วก็เราสมมุติว่าเรามีออเดอร์มื้อนี้
ครับ
เราต้องตักเย็นนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็เอาไปพักไว้อยู่บ้าน
อืม
แล้วเพื่อที่จะให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็ค่อยขนส่งค่ะ
ครับ
มันจั่งสิบ่เน่า
อืม ครับผม
ค่ะ
แล้วการ นำส่งหรือว่าการแพ็คเฮ็ดจั่งใดครับ
พอแหนที่เราผึ่งได้แล้วเนี่ยค่ะ แล้วบัดนี้เราก็เอาใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เจาะรูระบายข้างบนค่ะแล้วก็แพ็คใส่กล่องส่งให้ลูกค้าแค่นั้นค่ะ
อืม ครับ อืม หมายความว่าถ้าลูกค้ามาทางไกล เราก็สามารถส่งทางบริษัทขนส่งได้แม่นบ่ครับอืม
ค่ะ ได้ค่ะส่งไปถึงเชียงใหม่ภูเก็ตเลย
<laughs> ครับ
ค่ะแหนเนี่ยส่งได้เบิดค่ะ ว่าแต่แหนเราแก่พอแก่จัดค่ะ
ครับ อืม
ถ้าแหนอ่อนเนี่ย
ครับ
มื้อสองมื้อเน่าค่ะแพ็คดีจั่งใดก็เน่าคือเก่า
ครับ
ค่ะ
อืม สรุปแล้วครับการเลี้ยงแหนแดงนี่ถือว่าตอบโจทย์บ่ครับ
ตอบโจทย์ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับชีวิตที่อยากอยู่บ้านเลย
ครับ
ค่ะ
ดีจั่งใดครับ
ตอนแรกกะว่าสิได้เลี้ยงเป็นรายได้เสริมเนาะ ตอนนี้เป็นรายได้หลักแล้ว
ครับ
แล้วเราก็บ่ได้ดูแลหลายค่ะ สบาย เป็นงานที่สบายมากๆเลย
บ่ได้เอาใจใส่หลาย
บ่ต้องค่ะ
แทบจะบ่ได้เลี้ยงเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ถือว่าบ่ได้เลี้ยงเลย
อืม ครับ
ค่ะ
อยากฝากหยังหรือว่าอยาก ให้คำแนะนำอิหยังกับผู้ที่มาเลี้ยงครับคือเรานี่ครับ
อ๋อ อยากฝากให้สำหรับคนที่อยากมาเลี้ยงแหนแดงเนาะค่ะ
ครับ
อยากให้เพิ่นนั่นลองเลี้ยงเบิ่งค่ะ
ครับ
ลองตอนแรกเราเริ่มเป็นรายได้เสริมก่อนค่ะ ลองเบิ่งว่าเราสิเลี้ยงได้บ่ค่ะ สมมุติว่าเราเลี้ยงได้แล้วเราก็ค่อยขยาย ลองหาตลาดเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเราสิรู้ว่ามันใช่สำหรับเรา ค่ะ
อืมครับแล้วสมมุติว่าท่านผู้ชมอยากมาชมสวน
ค่ะ
สามารถมาได้ที่ช่องทางใดครับ
ทาง Facebook ได้ค่ะ Facebook Patchara New Pat ค่ะ แล้วก็เบอร์โทร
ครับ
093-392-9898 โทรมาได้เลยค่ะ
สำหรับผู้ใดอยากได้พันธุ์แหนแดงนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่2ช่องทางที่พี่เพิ่นบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ที่พายางชมสวน รวมถึงวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ